อยู่กับป่านที่วัดป่าศรีถาวรครับ วัดในเท็กซัสอเมริกา ก็มาทำบุญใกล้วันเกิดนะครับ ป่านเกิดวันพรุ่งนี้ ก็เอาไม้ที่แกะมาถวายหลวงพ่อด้วยนะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่ได้จากวัดที่นี่แหละ พอดีมีต้นไม้ต้นหนึ่งมันตายนะครับ หลวงพ่อก็เลย เอ่อ เมตตาให้ป่านมา แล้วก็เลยไหนๆก็เป็นไม้ที่วัดแล้ว แล้วก็ เลยแกะเอามาถวายให้นะครับ นี่เป็นไม้ไวท์โอ๊กนะครับ เปลือกค่อนข้างหนาเลย ก็ขั้นแรกป่านก็ต้องกระเทาะเปลือกออกมาดูเนื้อนิดนึงก่อนนะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยไม้แข็งๆเงี้ย เจอสิ่วไทยอย่างนี้สบายเลยนะครับ ง่าย สิ่วไทยไม่ค่อย ถูกใจกับไม้เนื้ออ่อนเท่าไหร่ นี้ป่านก็อยู่ในวัดเลยนะครับ หลวงพ่อ เมตตาให้ใช้พื้นที่บริเวณวัดได้เลย แต่เดาว่าแกะออกมาน่าจะมีรอยพวก หนอนแทะอะไรนิดหน่อยนะครับ ตามไม้ที่ไม่ได้ถูกเก็บอย่างปกติ อืม ลายสวยไหม ลายมันจะเป็นจุดๆนะ เป็นเส้นวิ่งๆนะครับ ดูคนละเริงดูคนละเริง
โอ้ย
รอรอรอถ่ายรูป
มือแรกในรอบสามปี
<laughs> เป็นปักกิ่งเนาะ
อ่าค่ะอิตาดากิมากัดเอาไว้นิดนึง เอาปากกัดต่อ แป๊บนึงนะไม่ใช่แบบ
Tiger Sugar ฮุสตันมันมาจากประเทศอะไรอ่ะ
ไต้หวันปะ
หนูไต้หวันฮ่องกง something
อร่อยไหม
เฮ้ยมันแบบ มันนุ่มๆหนึบ
ไหนดูโชว์สี แต่หลอดมันไม่ใสนะ
ๆนุ่มหนึบ
ขอคำบรรยายหน่อยครับ
best boba ever ชอบมาก
แต่เป็นคนชอบกินไข่มุกเล็กเหมือนกัน
เปรียบเทียบกับบรรยากาศหน่อยว่า โบบ้าแก้วนี้บรรยากาศเหมือนอยู่ที่ไหน
อือหือ โหยากทำตอบที่ยากมากเลยอะค่ะ
เหมือนตอน
เหมือนได้แบบ
พระอาทิตย์ตกหรือ Vanilla Sky
เฮ้ยอื มตอนนี้เหรอคะ
ไหนลองใหม่ลองใหม่
อืม จะถามใหม่ไหม
นี่แหละก็ตอนนี้ผมไม่ได้ตัด
ได้ความรู้สึกเหมือนแบบสอบปลายภาคเสร็จอะค่ะแบบเออมันฉลองมันแบบอื้อหือหอมหวานอะความสำเร็จนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออ เทียบ
อร่อย
ถึงถึงถึงเท่ารับปริญญาได้ไหม
นะคะ ไม่ค่ะเฉยๆแล้วปริญญาเฉยๆอืมสอบปลายภาคเสร็จแล้ว
อ๋อเหมือนสอบปลายภาคเสร็จ โอเค
เอาอะไร
ของน้องก็
<laughs> พี่ฝนครับพี่ฝน
จะเอาอะไร
ป่านก็กินแบบไม่มีโบบ้า
แต่ของฮันนี่มันเป็นทีลาเต้
อ๋อเหรอเออ ย่านนี้มันเป็นย่านไชน่าทาวน์นะครับ เราก็เลยหาอันนี้กินได้ แล้วร้านนี้มันเพิ่งมาเปิดด้วย เปิดได้แบบไม่ถึงเดือนเองมั้ง ตอนมาเปิดวันแรกอะคิวเยอะมาก ซึ่งจริงๆอันนี้ก็คิวเยอะนะ รอแบบว่า สิบห้า นาทีได้เลยนะครับ สรุปก็แกะไม้ไม่เสร็จนะครับ ได้แค่กระเทาะเปลือก เดี๋ยวต้องหาเวลากลับไปทำใหม่นะครับ เพราะว่าตอนระหว่างทำอ่ะ พี่นิดก็มาเรียก พี่นิดเนี่ยเป็นเจ้าของ Lucky Land ครับ Lucky Land เนี่ยมันเป็นคล้ายๆสถานที่ท่องเที่ยว อารมณ์มันเหมือนสวน แล้วก็มีพวกงานศิลปะ มีรูปปั้น มีทั้งรูปปั้นเก่ารูปปั้นใหม่ โดยธีมหลักๆอาจจะเป็นธีมจีน ธีมเอเชียนะครับ มีรูปปั้นปูนที่เป็นแพนด้าใหญ่เลยนะครับ แล้วก็รูปปั้นกังฟู มีสุสานจินซีฮ่องเต้จำลองนะครับ มีกำแพงเมืองจีนจำลอง ก็คือเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของตลาดนัดข้างๆด้วย พื้นที่ใหญ่มาก ซึ่งพี่นิดก็เรียกไปให้ไปดูกำแพงตรงลัคกี้แลนด์เนี่ย พี่นิดบอกว่าอยากจะ paint ให้ป่านนะมาช่วย paint ได้ไหม เพราะตอนแรกตอนนี้มันมันเป็นติดเป็นรูปไวนิลอยู่นะครับ ป่านก็โหสนใจอยู่แล้วนะ ก็เลยบอกว่าสนใจมากครับ ก็ยินดีที่จะทำเลย เร็วๆนี้ก็คงจะได้เห็นกันนะครับ เดี๋ยวป่านจะรีบเคลียร์งานแกะไม้ที่ค้างๆก่อน แล้วก็รวมไปถึงต่อจากนั้นอาจจะได้ปั้นรูปปั้นที่เป็นปูนชิ้นใหญ่ๆเอาไว้ก็คุยกันไว้บ้างแล้วนะครับ น่าสนุกเลยเนาะ เดี๋ยวรอดูแล้วกัน ก็ขอบคุณพี่นิดมาณที่นี้ด้วยนะครับ เล่าประสบการณ์เรื่องพี่จีโร่ให้ฟังหน่อยนะครับ วันนั้นที่พี่จีโร่มาถ่ายป่านออกในช่องของพี่จีโร่นะครับ สนุกมากเลยนะ แล้วก็ตื่นเต้นมาก ตอนแรกอะวางตัวไม่ถูก คือใจจริงๆอะป่านอยากจะเจอพี่เขาเฉยๆ อยากจะคุยว่ามาอยู่ที่เนี่ยนะครับ ป่านก็ไม่มีเพื่อนคนไทยเลย ก็จะมีแต่อยู่กับภรรยาแล้วก็รุ่นพี่ของภรรยาอีกคนนึง ก็เราก็อยู่กันแค่นี้ ส่วนแล้วก็อยู่แต่บ้าน แล้วก็อยากจะรู้มุมมองด้านอื่นของฮูสตันบ้าง แล้วก็เราก็เห็นว่าพี่จิโร่นี่ก็เป็นคนที่ออกเที่ยวเยอะอะไรเงี้ย เราก็เลยอยากจะเจอก็ติดต่อไป แล้วก็ปรากฏว่าพี่จิโร่ก็ขอมาถ่ายป่านก็เฮ้ยพี่ไม่ไม่ต้องถ่ายก็ได้นะผมมาเกรงใจอะไรเงี้ย คืออยากคุยเฉยๆ แต่ก็อ่ะก็ก็ไม่ได้ขัดกันนะครับ พี่ก็มาถ่ายแล้วก็สนุกมากเลยตั้งแต่เจอ เพราะว่าเอิ่ม เราวางตัวไม่ถูก เพราะว่าเราดูคลิปพี่จีโร่บ่อยใช่ไหมเราก็เราจะรู้สึกว่าเราสนิทอะพอเราเจอปุ๊บเราก็จะเหมือนจะคุยเรื่องราวต่างๆเลยเพราะเรารู้ประวัติพี่เขามาเยอะแล้วเงี้ยเราก็มานึกเพิ่งนึกได้ตอนที่จากกันว่าเฮ้ยเราสนิทกับพี่เขาไปปะวะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เกรงใจนะ คือป่านพอเข้าใจเรื่อง คนที่เป็น คนของประชาชนเลยว่าเวลาเราไปเจอแล้ว เราทำเหมือนรู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็เออเดี๋ยวเจอครั้งหน้าเราต้อง ต้องวางตัวดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จริงๆต้องขอโทษพี่จีโร่ด้วยนะครับป่านก็ลืมไป ตื่นเต้นด้วยนะเราเจอคนที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย เล่าเรื่องของความเก่งกาจพี่จีโร่หน่อยครับคือมาถึงอ่ะเดินเข้ามาในทางเดินป่านเห็นสายตากันเลยคือเหมือนเหยี่ยวเลยอะประมาณว่าหา หาวัตถุดิบเลยอะว่าอันเนี้ยมันน่าจะ ไปอยู่ในคลิปแล้วดูดีอะไรเงี้ยซึ่งบางเป็นมุมที่ป่านเดินผ่านทุกวันแล้วป่านยังไม่รู้สึกอะไรด้วยซ้ำแต่พอพอไปเห็น มันอยู่ในคลิปพี่จิโร่จริงๆเช่นทางเดินบ้านป่านเงี้ยรู้สึกแบบเฮ้ยมันมันสวยว่ะเป็นแล้วพี่จิโร่ไม่ได้ถ่ายมุมที่เราเป็นสายตาเราดูไงก็ถ่ายต่ำหน่อยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโหเป็น เป็นศาสตร์ที่ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะครับไม่ใช่ว่าป่านมีกล้องแบบพี่จิโร่เราจะทำได้นะต้องมีสายตาระดับนี้จริงๆอ่ะแล้วก็เรื่องของทัศนคติความคิดอีกนะครับ แล้ว ก่อนหน้าที่จะมาเจอกันนะป่านก็ถามว่าต้องเตรียมอะไรไหมครับอะไรเงี้ยเราไม่รู้เราไม่เคยออกรายการอะไรแบบนี้ไง ก็พี่จิโร่ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรเราก็เอาเหรอพอมาถึงปุ๊บก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเหมือนที่ทุกคนดูในคลิปเลย มันเลยได้บรรยากาศเหมือน เพิ่งมาเจอกันจริงๆคนที่ดูเนี่ยก็จะสัมผัสได้เลยว่ามันไม่ได้มีการเตรียมจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้เตรียม ถึงขนาดที่ว่าป่านเรากำลังนั่งทำกันอยู่ใช่ไหม พี่จีโร่เขาก็ถามเลยไม่ได้มีบอกก่อนว่าจะถามอะไรก็เราก็ตอบตามนั้น ซึ่งก็ประมาณนิดหน่อยส่วน แล้วก็แกะแกะไม้อยู่ดีๆใช่ไหมครับ ป่านก็พูดถึงร้านร้านอุปกรณ์การแกะไม้ว่าที่เนี่ยมันมีร้านขายอุปกรณ์นะพี่อยู่ใกล้บ้านป่านเลยอะไรเงี้ยพี่จิโร่บอกเฮ้ยเหรอไกลไหม ไม่ไกลอ่ะพี่ พี่เขาก็บอกว่าไปกันไหมผมก็ฮะเออไปพี่ไปไปเลยไหมครับพี่บอกเออไปเลย <laughs> ผม ก็เลยจะ เออเราก็ ไม่อยากขัดใจนะเราเราก็อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปก็เก็บของเก็บของเก็บของแล้วก็นั่งรถเปิดประทุนพี่แกไปที่ร้านแล้วก็ไปขออนุญาตร้านถ่ายทำจริงๆมันมีเบื้องหลังที่ป่านอยากจะเล่ามากเลยแต่ว่าก็เกรงใจพี่จิโร่นะมันมีเหตุการณ์ตลกๆที่ที่ไม่ได้อยู่ในคลิปนะครับ เอ่อก็ขำดีเรารู้สึกว่าพี่จิโร่เขาเป็นธรรมชาติเหมือนเหมือนในคลิปเลยนะครับไม่ไม่แปลกแล้ว ป่านได้รับแรงบันดาลใจเยอะมากในในเรื่องของคือป่านต้องบอกว่าพี่จีโร่เขามีจิตใจทำเพื่อผู้อื่นจริงๆนะป่านรู้สึกได้เลยว่าการออกไปทำคลิปอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาบ้านตัดต่อมันเหนื่อยมากเลยนะครับถ้า คิดถึงแต่ตัวเองเป็นหลักอะทำงานนี้ได้ทำแบบนี้ได้ไม่นานเลยเชื่อจริงๆนะครับ เพราะส่วนตัวป่านเองเนี่ยป่านก็ทำเล่นอยู่นะป่านยังรู้สึกว่าขนาดเราทำเล่นน่ะไม่ได้จะหวังผลอะไรเรายังรู้สึกเหนื่อยเลยนะจะตัดต่อจะอะไรเงี้ย ต้องยอมรับว่าจิตใจแกเป็นจิตใจผู้ให้จริงๆเวลาป่านสังเกตเอาจากสายตานะแล้วก็คอนเทนต์ ป่านเรียกว่าสิ่งของแล้วกัน ในแต่ละอย่างที่แกหยิบจับอะแกอยากจะถ่ายทอดให้คนดู ได้ประโยชน์หนึ่งแล้วก็ได้ความบันเทิงหนึ่งแล้วก็ได้ความสุขอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง ทุกคนที่ติดตามพี่จีโร่มาก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า คลิปมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเลยมีเสน่ห์บางอย่างที่ หาได้ยากจากคลิปปกตินะครับเพราะมันมีความจริงใจสูงมากเลยอ่ะป่านพูดอย่างนั้นละกันแล้วก็ในฐานะคนที่ทำงานศิลปะนะครับ ป่านรู้สึกว่างานมีเดียเนี่ยหรือการทำคลิปแบบนี้มันเป็น หรือเรียกว่าภาพยนตร์แล้วกันนะครับเข้าใจง่าย มันเป็นงานอาร์ตที่ ป่านว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วอ่ะใช้ทั้งภาพใช้ทั้งการเคลื่อนไหวใช้ทั้งการมุมมองมีบทพูดสนทนา สี บรรยากาศ เสียง ดนตรีครบเลยอยู่ใน ชิ้นชิ้นเดียวเออมันเลยมันเลยทรงพลังแล้วก็ พอมันเป็นแบบนี้คนที่จะผลิตอะไรพวกนี้ป่านเลยนับถือมากๆป่านถือว่าเป็น ที่สุดส่วนตัวนะครับป่านถือว่าเป็นที่สุดของงานศิลปะเลยก็ว่าได้งานวาดรูปงานแกะไม้ของป่านเนี่ยป่านถือว่าเป็นเป็นแบบสับเซตของมันมากๆเลย ก็เลย ป่านรู้สึกว่าอยากเจอพี่จีโร่อีกป่านก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่ผมเป็นลูกมือก็ได้นะอยู่เบื้องหลังผมอยากไปดูแล้วก็ผมรู้สึกหลังจากกลับไปพี่จีโร่กลับไปนะ ป่านรู้สึกได้รับพลังงานดีๆแล้วก็มีแรง ที่จะทำเพื่อผู้อื่นเพิ่มขึ้นมีแรงที่จะทำงานของตัวเองเพิ่มขึ้นไปเลยนะครับดีมากเลยอยากไปเจออีกรู้สึกเหมือนได้เติมพลัง ก็ขอบคุณพี่จีโร่อีกครั้งนะครับแล้วก็ฝากให้ทุกๆคนช่วยกันแชร์คลิปของพี่จีโร่แล้วก็ฝากติดตาม ด้วยนะครับ มีเรื่องจะเล่าให้ฟังเรื่องนึงครับตลกมากเลยป่านนะก็ไปซื้อ น้ำที่เซเว่นอีเลฟเว่นแถวบ้านนี่แหละ ที่อเมริกามีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะ แต่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ แล้วก็มีน้ำกดน้ำ Slurpee เหมือนที่บ้านเรานั่นแหละ เอ่อซึ่งเซเว่นเนี้ยมันอยู่ใกล้นะครับ แล้วป่านก็ไป ห้าครั้งได้ละมั้ง ซึ่งครั้งที่ผ่านๆมา เราก็ไปซื้อขนมซื้อน้ำอย่างนี้แหละปกติ ก็เหตุการณ์ก็ไม่มีอะไร แต่วันที่ไปล่าสุดเนี่ยคือป่านก็ไปซื้อน้ำกับภรรยาป่านเนี่ยคนละแก้ว แล้วก็ไปจ่ายตังค์ภรรยาป่านก็เดินเล่นเลือกนู่นเลือกนี่อยู่ ป่านก็มาจ่ายตังค์ แล้วก็ดึงบัตรออกมาจะจ่ายเงิน พนักงานก็บอกว่าเอาไปเถอะ you can take it อย่างเงี้ย เราก็ฮะ ก็งง เราก็เฮ้ยหรือว่าเราฟังผิดวะ ป่านก็ยื่นบัตรให้เขาดูบอกว่าทำไมตัวเลขไม่ขึ้น ผมจะเสียบบัตรอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าเอาไปเถอะไม่ต้องจ่าย ป่านก็ เอ๊ะ งงยังไงวะ หรือมันเป็นโปรโมชั่นอะไรป่ะ แล้วก็ถามเขาอีกทีว่า เอ้ย ไม่ทำไมไม่ต้องจ่าย เขาก็บอกว่าเขาก็เขาอยากอยากทำเขามีความสุขเขาพูดอย่างนี้นะเขาบอกก็ก็เขาอยากทำเขามีความสุข ป่านก็เฮ้ยจริงเหรอเขาก็บอกว่าจริง แล้วเราก็ไม่รู้จะทำไงแล้วก็ถามย้ำกันไปกันมาอย่างเงี้ยสามสี่รอบ แล้วจนแฟนผมก็เดินมา เขาก็พูดแบบเดิมอีก เราก็เลยเอาก็ขอบคุณแล้วกัน แล้วก็เดินออกมาแบบงงๆใจหนึ่งก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่าเดินออกจากร้านแล้วจะมีใครมารวบตัวหรือเปล่าวะ ก็ไม่มีนะ ก็กลับบ้านมายังนั่งงงๆกันอยู่ มันก็มาคิดได้แฟนผมก็บอกป่านหรือว่าเขาคิดว่าป่านไม่มีเงินวะ ป่านก็บอกป่านก็ถือบัตรนะ แต่ว่าวันนั้นนะป่านก็แต่งตัวประมาณนี้คือใส่เสื้อสีเทาแต่ว่าไม่มีลายนะ แล้วมันจะเลอะสีนะ เสื้อทำงานอะกางเกงก็เลอะสี แล้ว ผมก็อย่างเงี้ยกระเซาะกระเซิงติดกิ๊บด้วยนะ แล้วก็ตัวผอมๆแบบเนี้ยเขาก็นึกว่า homeless มั้งคงสงสารป่านนะก็เลยให้น้ำป่านมาฟรี อันนี้เดาเล่นนะ แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ที่แปลกดีสนุกก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับ